วัฒนอาจารย์หมอเขียวที่เคารพครับ กราบครูทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์กับพี่น้องทุกท่านครับ ครับ ตู่นะครับ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ จะมาส่งการบ้านเรื่องเคล็ดวิชาในการทำกสิกรรมนะครับซึ่งช่วงนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับก็เลยทำให้คิดว่าจะ ทำแปลงนี้ให้เสร็จก็คือเป็นแปลงสวนผักพื้นบ้านนะครับที่หลังบ้านพื้นที่บริเวณ1งานนะครับ ก็เลยไปขุดนะครับพยายามที่จะรวบรวมเอาขุดผักพื้นบ้านมาไว้ที่แปลงนี้นะครับที่บ้านนี้ก็ผักพื้นบ้านที่เรากินเป็นประจำก็คือแก่นทรง นะครับ แล้วก็มีผักหวานบ้าน นะครับแล้วก็มีชะอมนะครับก็เลยเอามาที่แปลงนี้นะครับเอามารวบรวมนะครับซึ่งพื้นที่ขณะนี้ฝนตกก็เลยทำให้ดินมันเปียกผมก็มีใช้จอบนะครับซึ่งก็เป็นจอบขุดกล้วยเนี่ยแหละครับไปขุดนะครับไปขุดผักหวาน บ้านใต้ต้นพยอมนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับใต้ต้นพยอมขุดเพื่อที่จะเอามา ไปขุดผักแก่นทรงนะครับที่อยู่บริเวณใต้ต้นสักเอามานะครับเราก็ไปตัดกิ่งชะอมเอามานะครับเพื่อที่จะเอามาปลูกในแปลง1งานนะครับมีมะละกอภูผานะครับซึ่งได้มาก็โตประมาณหนึ่งนะครับก็เอาไปปลูกลงนะครับได้มาประมาณ11ต้นแต่ก็ปลูกไปแล้ว5ต้น นะครับซึ่งก็ทำ2คนกับแม่บ้านนะครับปกติคนในบ้านมี5คนนะครับแรงบันดาลใจก็คือทำเพื่อที่จะให้ตัวเองกิน นะครับแล้วก็แม่ๆนะครับ แล้วก็พี่สาวด้วยและตัวเองด้วย4-5 คนเนี่ยนะครับแล้วก็บริหารน้ำด้วยใช้หัวสปริงเกอร์นะครับที่เห็นนี่ถั่วแป๋นะครับก็ประมาณเกือบ2เดือนแล้วนะครับที่เพาะตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับแปลงนี้มีอยู่8ต้นนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นอาหารโปรตีนที่มี5สีนะครับที่เห็นตรงนี้ก็เป็นผักหวานป่านะครับซึ่งปลูกไว้ได้30ปีนะครับจากอามนวยนะครับผมเอาไปเพาะไว้ในถุงแล้วก็มาลงปลูกไว้ ปลูกเป็นร้อยแต่ได้ประมาณ5ต้นนะครับ <laughs> ก็ยังดีนะครับมะละกอภูผาเราก็ใช้หญ้านะครับหญ้าที่เราตัดไว้นะครับบริเวณบ้าน บริเวณแปลงนี่แหละครับเอามาปูคลุมดิน นะครับเพื่อให้ดินมันชุ่มชื้นอันนี้ก็เป็นแก่นทรงนะครับมีการปลูกเข้าไปนะครับปลูกเข้าไปซึ่งก็จะวัตถุประสงค์ก็เป็นแปลงเพื่อจะพึ่งตนนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวนะครับง่ายต่อการเก็บเกี่ยวในการดูแลรักษาเพราะว่าแต่ละที่มันกระจายกระจายรอบบ้านเวลาเก็บใช้เวลานาน นะครับครับสภาวธรรม ที่เราได้รับนะครับก็คืออันหนึ่ง ที่ผมต้องท่องอยู่ในใจเรื่อยๆก็คือเรื่องของความสำเร็จของงานมันไม่ใช่ความสำเร็จของงานแต่ว่าความสำเร็จของใจที่ไร้ทุกข์เนี่ยคือความสำเร็จของงานมันหมายความว่าเราต้องต่อสู้บางทีเราทำงานแล้วเราเพลินนะครับเรื่องของการกินโดยเฉพาะเรื่องการกินบางทีจะกินข้าวเลยเวลาบางทีก็กว่าจะได้กินก็ไปบ่ายโมงก็มีจนพี่สาว ก็มาบอกว่าถึงเวลาเลยกินแล้วปกติจะกิน5 โมงนะครับ แล้วบางทีตอนเย็นนะครับกิเลสก็บอกว่าตอนเย็นจะพยายามไม่กินข้าวเย็นนะครับกิเลสก็บอกว่าโอ้โหมันเหนื่อยนะทำถึง6 โมงเย็น ถึงเกือบ6 โมงครึ่งอะไรเงี้ยมันบอกขอกินหน่อยขอกินหน่อย นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าสู่สัปดาห์งานปลุกเสกพระแท้ของพุทธก็พยายามที่มาตั้งจิตใหม่ว่าจะไม่กินมื้อเย็นแล้วก็พยายามมาบริหารใหม่ว่าความสำเร็จของงานเนี่ยคือความสำเร็จของใจที่ไร้ทุกข์นะครับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ครับก็คงจะขอส่งการบ้านเท่านี้ครับ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ มาส่งการบ้านสภาวธรรมด้วย แล้วให้พี่น้องได้เห็นความคืบหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบต่อๆไปเราจะได้มาชมการเติบโตของ ต้นไม้ที่วันนี้เราเห็นแล้วนะคะ เขาลงดินไปแล้ว ค่ะ